บุคคลที่มีใบหน้าอันชุ่มเย็นด้วยรอยยิ้มนั้น มีความอ่อนโยน เมตตา กรุณา ต่อผู้คนที่เขาได้พบเจอ ย่อมทำให้เขาผู้นั้นเป็นที่รัก ใครได้อยู่ใกล้ชิด ก็มีแต่ความสุขกายสบายใจ จากไปก็หวนคิดถึง คะนึงหาไม่รู้เลือน ญาติโยมทั้งหลายเอ๋ย แม้ว่าเราไม่มีทรัพย์สินใดๆเลยก็ตาม เราก็มีทรัพย์อันประเสริฐเป็นทานได้ในทุกๆวัน ซึ่งทรัพย์อันประเสริฐนี้ เป็นสมบัติที่แท้จริงของเรา ที่พ่อแม่เราได้กลั่นเลือด กลั่นเนื้อ มอบให้เรามา ฉะนั้น ท่านทั้งหลายเอ๋ย จงใช้ทรัพย์สมบัติอันล้ำค่านี้ ในการสร้างคุณงามความดีเอาไว้ให้เต็ม และแต่งเติมรอยยิ้มให้แก่โลกใบนี้เถิดนา ขอเจริญพร